สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดคลิปมาก็คืออยู่ในรถเพราะว่าชื่อคลิปหน้าปกคลิปก็รู้ว่า One Day with me นะคะ วันนี้เนี่ยเราถือโอกาสออกไปทำธุระข้างนอกแล้วก็ไปช้อปปิ้งเล็กน้อยแบบอันนี้ช้อปปิ้งจริงๆนะกรุบกริบเล็กน้อยค่ะที่ eveandboy เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดให้บริการแล้วแล้วก็มีหลายอย่างที่เอต้องไปซื้อคือมันต้องไปลองตรงนั้นไงมันถึงจะแบบเออซื้อได้แต่ก็วันนี้ มีพี่มาร์คพาไปเนาะ <laughs> แล้วอยากจะบอกว่าคือเมื่อกี้ตั้งใจออกมาประมาณตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วคือต้องวกกลับบ้านด่วนเพราะวันที่อยู่บ้านอ่ะไม่ขี้ไม่ท้องเสียแต่คือวันนี้จัดเต็มมากเลยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเมื่อคืนมั้งเออะกินโจอาตัวใหม่ไปนะคะตัวไฟเบอร์ช็อตนะทุกคนดีงามอันนั้นคือกินแล้วคือไม่ใช่ว่าเป็นยาถ่ายนะมันมีส่วนผสมของโปรไบโอติกคือใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายอันนี้ก็แนะนำแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าในการปรับลำไส้นะคะเอกินมาแบบว่าครบโดสหนึ่งกล่องแล้วผลปรากฏว่าเออเนี่ยเพิ่งมาสำลิดผลว่า
ขี้ง่ายขี้คล่องก็คือ วันนี้
โอเคโอเคไปกันดีกว่าค่ะ ระหว่างรอรถติดนะคะก่อนจะถึงไปจอดรถพารากอนเป็น What in my bag ยังชีพในการออกไปข้างนอกนะคะก็วันนี้ก็พกอยากใช้แบรนด์เนมบ้างอะไรบ้างก็กระเป๋ากุชชี่อะโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง Pro Max เคสมือถือก็ของ Casetify นะคะลายนี้ไม่ใช่ Limited นะคะสามารถ custom ได้อะไรได้เรามาดูข้างในแอลกอฮอล์หนึ่งกระเป๋าตังค์ขาดไม่ได้ยาดมแก่แล้วแล้วก็มีกุญแจบ้านอยู่ในซอกเล็กๆหนึ่งส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าเพราะว่าใส่อะไรไม่ได้เลย <laughs> ใส่ได้น้อยนิดนึงก็เลยอ่ะกระเป๋าของ Gentle Woman นะคะข้างในก็จะประกอบไปด้วยไอโรม้วนผมเมื่อกี้อันนี้ Face Shield ที่เอามาก่อนไม่รู้จะใส่ดีไม่ใส่ดีคิดก่อนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าของ Softnez ที่เขา collab กับกาเกานะคะข้างในก็จะมีที่ฉีดก้นแป้งอันนี้เป็นของโซวาซูเคยพูดไปในเอ่อ My Favorite แล้วนะคะอันนี้ดีมากแล้วก็เนื่องจากวันนี้เราขี้เยอะไปหน่อยก็เลยยาธาตุน้ำขาวคนบ้าอะไรพกยาธาตุน้ำขาวออกมานอกบ้านน้ำเปล่าแล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์อีกแล้ว ติดหน้าห้างก็มาติดในห้างนะคะที่จอดรถเอาจริงว่าเอว่าคนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วหรือว่าเราอ่ะยังใช้ชีวิตไม่ปกติอยู่นานมากเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะพี่มาร์คว่าไง
ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นอย่างหลังนะเพราะว่า เพราะว่า
<laughs>
ยังไม่ได้อะไรก็ไม่กล้าออกจากบ้าน
เนาะอันนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงก็คงไม่ออกอันนี้คือแบบเอ้ยออกมาแบบแวบๆจริงๆทุกคนแล้วนี่คือแบบเฮ้ยรถติดอ่ะเรามาสยามล่าสุดคือแบบปีที่แล้ววะตอน
น่าจะนะ
น่าจะปีที่แล้วช่วงที่ระบาดโควิดใหม่ๆยอดยังแบบพันคนอะไรอย่างเงี้ยเลยทุกคนเราต้องมาไลฟ์ตอนนั้นอะทุกคนแบบสยามคือล้างแต่ตอนนี้ไม่ปกติหรอกแต่ก็คือว่าคนเยอะกว่าเดิมมากๆเนาะ
ก็คนมันต้องใช้ชีวิตแต่ไม่ใช้ชีวิตแล้วมันจะมันจะมีตังค์กันไหมล่ะ
เราคืนถิ่นที่คุ้นเคยมากพารากอนย่านสยามนี้คิดถึง ตั้งแต่โควิดรอบนั้นก็คือไม่มาอีกเลย ไม่มีอีเวนต์จัดก็ไม่ได้มาอีกเลยทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะไป EVEANDBOY กันนะคะไปเหนื่อย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ผมไม่ยุ่งกันหมดแล้วนะ
เป็น Korean style
อืม
<laughs> ไม่มีใครเข้าใจกูอีกแล้ว <laughs> วิ เอช แอนด์ เอ็ม มีคอลเลกชัน Blackpink ด้วย เดรสสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท คิดถึง บี ที เอส สถานีนี้สยามทุกคนคิดถึงกันนะ แต่ถามว่าให้ขึ้นตอนนี้ไหม <laughs> พี่มาร์คก็จะต้องติดตัวพี่ AeBong ไปอีกนานเลยค่ะ บอกเลย
โอ้โห
<laughs>
คือปกติก็ขับรถตลอดนะก็ขับมาส่ง
ไปต่อ
วี ไอ พี ตลอดอ่ะ
เดี๋ยวจะเป็น V V V I P เลยตอนเนี้ย
อ่ะจะได้ไปเซอร์ยัง
ยัง
อ่ะแล้วจะเป็น วี วี ไอ พี ได้ไง
<laughs> ไปเราข้ามไปสยามสแควร์วันกันดีกว่า EVEANDBOY จ้าสาขาสยามสแควร์วันนะคะเขากลับมาเปิดปกติแล้วนะคะ แล้วก็เขามีโปรเยอะมากลดแล้วลดอีกลดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบลดเยอะมากวันนี้เราก็เลยมาช็อปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปก็คือว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พรุ่งนี้ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาเขาก็จะมีโปรโมชั่นลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็มี special set ต่างๆแบบเยอะมากนะคะ ก็ไปได้ทุกสาขาเลยประเด็นคือทุกสาขาเลยนะคะ ก็โอเค ไม่เป็นการเสียเวลา รีบช็อปรีบกลับ โอเคไป Laneige ถูกมากแม่ถูกกว่าในแอปอีก นี่คือสิ่งที่เอตั้งใจมาซื้อเลยนะทุกคน Laneige ค่ะ ปกติอะเราจะใช้ตัวที่เป็น Neo Cushion อยู่แล้ว แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีเป็นตัวรองพื้นซึ่งวอลแวร์ตั้งแต่ตอนที่มันออกที่เกาหลีแล้วทุกคน เขาบอกว่ามันเหมือนกัน แต่ว่าเวอร์ชันรองพื้นเราก็แบบอยากลอง ก็ติดตามรีวิวได้นะคะ มีทั้งสองรุ่น รุ่นนี้รุ่น matte กับรุ่นนั้นสีชมพู รุ่น glow นะจ๊ะ เล็บปลอมของ Dashing Diva ค่ะทุกคน แต่ว่าเราอยากได้รุ่นที่หัวมันแหลมๆแบบแหลมๆอ่ะ เข้าใจเนาะ แหลมๆ ไม่มี เสียใจ แต่ว่าตอนนี้มันก็ลดอยู่นะ ถูกมากเลย สองร้อยแปดสิบแปดบาทเอง โอเค เฟล ไม่ได้มานานไง งงว่าอะไรอยู่ตรงไหน <laughs> แบบไม่รู้เลยอะตอนนี้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน และเรื่องของเรื่องวันนี้นะคะ เนื่องจากที่ทุกคนรู้ว่าเราอะขาย Luna Sugar ฟองน้ำแต่งหน้า แอบมาส่องตลาด <laughs> ว่าตอนนี้เอามีแบรนด์อะไรออกมาใหม่บ้าง มีทรงอะไรออกมาใหม่บ้าง แบบเป็นทรงที่เรากำลังจะออกในอนาคตหรือเปล่า เป็นสิ่งที่เราคิดไว้แทนหรือเปล่า จะได้ไม่ชนกับชาวบ้านเขาเนาะ เราก็ต้องอัปเดตตลาดด้วย แอบมาสำรวจตลาดเบาๆ ยังไงก็ฝาก Luna Sugar ไว้ด้วยนะคะ ช็อปออนไลน์นะจ๊ะ Luna Sugar ขายของ น้ำยาล้างคอนแทค ซื้อมันทุกร้าน <laughs> ที่บ้านไม่พอใช่ไหมวันก่อนเพิ่งสั่งไป ไปซื้อน้ำยาล้างกีกันดีกว่าค่ะทุกคน
ฮะน้ำยาล้างอะไรนะ
น้ำยาล้างกีเป็นศัพท์ของฉันเอง น้ำยาล้างกีคือน้ำยาล้าง <laughs> เข้าใจไหม
อ๋อนี่อะคือน้ำยาล้างกี
น้ำยาล้างกีเป็นภาษาสุภาพ อยากลองเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นแบบว่าวิจัยที่สถาบันที่เกาหลี no paraben no soap no alcohol no color สองสูตร คือมีกลิ่นกับไม่มีกลิ่นทุกคนมันเหมือนกันเลย อันนี้ไม่มีกลิ่นสีเขียว ส่วนอันนี้มีกลิ่น ตามนั้นจ้ะทุกคน สองร้อยยี่สิบเก้า บาท Happy Sunday ก็สต็อกยังแน่นอยู่นะทุกคน มาช็อปได้ของน้องไอซ์ไอซ์ชาดี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆเราเห็นมีอีกโซนหนึ่งใหญ่กว่านี้เป็นแบบกระจกกระจกน่ารักกรุบกริบอยู่ตรงเมื่อกี้นะคะ ก็มาช็อปได้ เรียบร้อย เราซื้อของที่เราใช้เป็นประจำทุกวันต้องใช้นะคะ อันนี้ twenty-four hour brow tester นั่นเองนะคะ Benefit จ่ายตังค์ เย้ช็อปแล้ว นี่ถุงเบอร์เลอร์เลย เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีแล้วกันว่าเราซื้ออะไรมานะคะ ไปค่ะ ยังภารกิจยังไม่จบเลยทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปต่ออีกอันหนึ่งนะคะ พอดีว่าแบรนด์เขาเห็นว่าเออเรามาพอดีแล้วเขาก็แบบว่าเออชวนไปเอาลิปสติกรุ่นใหม่ที่เคาน์เตอร์ของจังซองมุนนั่นเอง เราก็เลยไปแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจริงๆ แดดร้อนมากเลยวันนี้สงสัยต้องกินชานมไข่มุกเนาะจะเยียวยาทุกสิ่ง <laughs>
วันละแก้วสองแก้วสามแก้ว
โอ้ยลงทุนไม่รู้จะลงไงเนี่ย จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าสาเหตุที่แต่งตัวพองขนาดนี้วันนี้
ทำไมปิดบังหุ่นเฮ้ยคาพุงขมัว
เฮ้ยอยากกินอ่ะไม่เล็งตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเว้ยแต่แบบไม่กล้าทักเดี๋ยวผัวด่า
โอ้ โห
<laughs> เพราะจริงๆอ่ะอยากกินเสือพ่นไฟอ่ะ <laughs> อยู่ข้างบนฝั่งนู้นนี่เราอยู่ที่เคาน์เตอร์ข้างในแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็น tint รุ่นใหม่นะคะ เป็น ซี ทู Passion Tint เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้อีกทีนึงเนาะทุกคน มีด้วยกัน หก เฉดสีก็คือจะเนื้อบางเบามากๆ นี่นะคะ อาศัยแขนน้องจีนะคะทุกคน มายืมค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คือเห็นเออทินเช็ดไม่ออก
อ
เราก็แบบเอืออย่าเลย
ม ติดทนมาก
ใช่ไหมสีสวยเนาะ อันนี้คือแค่เกลี่ยๆธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ
เนื้อเป็นแบบว่าออกแนวแบบ
Tint เนาะ จีว่าเป็น
อ่า
Tint เนื้อเบาๆเลย แต่สีชัดมาก
นี่ นี่ค่ะทุกคน อ่ะ แคปหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวขึ้นชื่อสีไปให้จ้ะ โอเค เดี๋ยวเอจะปาดเนื้อให้ดูนะคะทุกคน อันนี้ชื่อสีว่าชาโลซี่ ให้ดูเนื้อก่อน เนื้อละมุนมาก ออกมูสมูสหน่อย มีความ tint สีสวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะ test ให้ดู เช็ดทันทีก็คือสียังอยู่เห็นปะ สูด นี่เราก็ลองทานะคะ ระหว่างรอรถติดกำลังไปทำธุระอีกที่หนึ่งนะคะ นี่สี Ruby View ค่ะทุกคน เป็นไง สวยนะ พอลงบนลิปคือบางเบามาก ไม่รู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนปากเลยทุกคน ดีอ่ะ ใครชอบเนื้อติ้นเบาๆนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เราวาร์ปมาอยู่ที่ไหนคะพี่มาร์ค ถิ่นของเรามากๆ
นี่แหละคือถิ่นเราของแท้
<laughs>
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าวทุกคนถิ่นเราจริงๆนะคะ เรามาทำธุรกรรมทางการเงินค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ไหนๆก็ออกจากบ้านแล้วก็คือทำรวบยอดทีเดียวเลยกัน ก็เลยแวะมาแป๊บนึงคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้วันศุกร์ด้วยมั้ง โอเค วาร์ปไปทำธุรกรรมก่อนนะคะ คนเยอะมากเนอะ
คนเยอะ เยอะจนคิดว่าตอนนี้มันจะเป็นสถานการณ์โควิดหรือเปล่า
<laughs> เหมือนจะปกติเลยอะ
คือก็เสียวเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ต้องทำธุระ เราก็ต้องมองว่าทุกคนเขาคงต้องทำธุระแหละ
เรามาจะชั่วโมงนึงแล้วทุกคนยังไม่ถึงเลยหิวข้าวแล้ว เริ่มเหวี่ยงแล้ว อืม รองเท้ากัดตีน <laughs> ไม่ได้ใส่นานมากอะรองเท้าแล้วมันก็เลยกัดอะถุงเท้าไปตรงไหนสองคู่สามร้อยเก้าสิบลายเพสลีย์ ใส่กันตายยังต้องเลือกเออเจ็บมาก โอ เอ็น บี กัดอะ โอ้ <laughs> ญี่ปุ่น เป็นเทรนด์ไงช่วงนี้เขากำลังฮิตกันใส่ถุงเท้า นักเรียนญี่ปุ่น
こんにちは
อันยอง เฮ้ย ไม่ใช่ รู้ไหมทุกคน rare item ที่ทำให้เราอะมาท็อป เป้าหมายการมาท็อปของเราส่วนใหญ่จะเป็นซื้อ
เนื้อออสเตรเลีย
เฮ้ย ทุกคนมันคือ the best เชี่ย โคตรอร่อย เราลองมาหลายซูเปอร์มากๆแล้วเว้ย ถูกแพงคือเราซื้อมาหมดเลย แต่ไม่มีใครสามารถชนะอันนี้ได้อะ กลิ่นกำลังดีไม่แรงเกินไปแล้วเนื้อคือแบบ อืม
คือเราเคยทำอะไรนอกจากคั่วกลิ้งไหม
กะเพรากะเพรา
เนื้อเนี้ย เออกะเพราก็อร่อย
อร่อย แล้วเราเคยซื้อเป็นแผ่นด้วยมาทำชาบูจำได้ปะกินชาบูแบบที่มันสไลด์อ่ะ
มัน
ก็อร่อย
มันมันหอมอะเออ มันไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
มันต้องอันนี้เลยนะเว้ย ต้องอันนี้เลย
เออ
แล้วดูดีๆ เขามีหลายเจ้ามาก มันจะต้องเป็นแบบออสเตรเลีย
มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีแน่เลยว่ะ
ใช่ มัน the best แบบ ว้าว เป็นคนไม่ชอบกินเนื้อนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบยอม นี่ค่ะไลฟ์จะบอก ถามพี่พนักงานเขาบอกว่า วันนี้ของยังไม่เข้าเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ของคงไม่เข้า คือการมาท็อปของเราทุกครั้งคือตั้งใจมาซื้อสิ่งนี้ทุกคนเราพูดเลยไปเอาอันอื่นมากินแทนก่อนละกันเนาะมาแล้วอะเอาเป็นเป็นชาบูไปแล้วกัน
อืม ใช่ไปทำชาบูกินเลยร้อยกว่าบาทแค่ร้อยกว่าบาทแค่นั้นแหละเพราะว่ากินไม่เยอะหรอกวันนึงอะ
เนาะ เนี่ยร้อยกว่าบาท ใช่อันนี้เนื้อญี่ปุ่นสองร้อยกว่าบาทลองไหม
ลองไปกินก็ได้
ชอบกินลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาโดนัทราคาสามสิบเก้าบาทเฮ้ยเอ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยทุกคนที่เราแวบมาได้เพราะว่าพี่มาร์คฉลาดอีกแล้วค่ะเรามีแอปพลิเคชันอะไรพี่มาร์คแอปพลิเคชันอ๋อเคยเห็นอยู่
ในนั้นนะมันมี
คิว คิว อะไร นี่มันก็จะแจ้งนะคะหมายเลขที่เราลงไปเหลืออีกตั้งสิบหกคิว
นี่คือรอมาแล้วสี่สิบกว่านาทีจะห้าสิบนาทีแล้ว
หนึ่งในบุคคลที่ไม่ชอบการรอแต่ครั้งนี้ก็คือจำเป็นต้องรอจริงๆเพราะธุรกรรมการเงินเลี่ยงไม่ได้
อืม
ง่ายนะนี่ไงหักไปแล้วใน Dolphin จ่ายผ่าน Dolphin ครั้งแรก Dolphin ก็สมัครฟรีได้เอาขาย Dolphin ให้เขาพร้อม <laughs> มันแบบผูกบัญชีธนาคารเลยก็ได้แต่ว่าเอเลือกที่จะเติมเงินเข้าไปเพราะว่าถ้าผูกบัญชีธนาคารมันก็ง่ายเกินไปอะ <laughs> เสียตังค์ง่ายเกินไปนิดนึงโอเคคิวถึงไหนแล้วเนี่ย
เรา ไปซื้อของสักพักเลยนะ
มันนานมาก รถคันแรก ปิดรถแล้วจ้า นี่ อยู่กันตรงธนาคารปิดอ่ะห้าโมงเป๊ะบ้าไปแล้ว
มาตั้งแต่บ่ายสองเกินบ่ายสองครึ่งนิดหน่อย
เรียบร้อยนะคะก็ถึงบ้านรีบจัดโต๊ะด่วนเพราะว่าเนี่ยจัดว่าเป็นมื้อที่สองของวันเราก็จัดเต็มๆเนื้อที่เราซื้อมาอะไรไม่รู้สันคอวากิวเนื้อญี่ปุ่นกับเนื้อออสเตรเลียที่เราบอกว่าถูกและดีอร่อยมากทั้งสองอันนี้ซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะต้องเป็นท็อปที่แบบมีความกูเม่นิดนึงอันนี้ก็ลองไปดูกันนะคะแล้วก็นี้สาหร่ายวากาเมะนะจ๊ะอันนี้ซื้อฟู้ดแลนด์ไม่กี่บาทไข่ดอง by AeBong เพิ่งใส่เมื่อกี้แหละเป็นต้องเลือกไข่ที่มันกินได้นะทุกคนแบบกินดิบได้นะคะอันนี้เขาจะมีบอกนะว่าไข่ไหนกินดิบได้จำยี่ห้อไม่ได้แหละแต่อันนี้ กิมจิอร่อยมากเคยลงไปใน Twitter ใน Facebook ก็เคยบอกไปนะคะอันนี้กิมจิเจ้านี้อร่อยมากเพราะว่าเป็นคนเกาหลีทำเอง import จากเกาหลีเด้อส่วน น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มพอนซึ by AeBong ซึ่งเป็นน้ำจิ้มที่สำเร็จรูปแหละแล้วก็มาใส่มันนุ่มนิดหน่อยอะอะต่อมาอันนี้คือนึกถึงอาจุงมาที่เกาหลีอาเสียบไม้ลูกชิ้นปลาเสียบไม้ซึ่งเราชอบมากมีความ mix and match ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีซึ่งเป็นสายที่เรากับคุณพี่มาร์คชอบมากกินกินรวมกันอยู่ในท้องรวมกันไม่เป็นไรหรอกเออเอาเป็นว่ากินเลยนะโอเคก็ไม่มีไรคลิปนี้ก็ปิดโดยการกิน <laughs> ไปก่อนนะคะ อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ๊งๆ เตือนไปด้วยนะคะ ขอกินก่อนนะคะ บาย อร่อยมากทุกคน เนื้อดีมากละลายในปาก อร่อย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย